ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ ແຕ່ວ່າແຕ່ກີ້ຂ້ອຍເຄີຍລາກຂອງ ລາກຂອງ ແລ້ວກໍເອົາໄມ້ໄປສົ່ງ.
ໄກບໍ່ຈາກບ່ອນເຮັດວຽກ? ແວະມາກິນເຂົ້າຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມາ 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 ເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າ. ເອົາ ສະບາຍດີບໍ່ວະ?
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ເປັນໃດມື້ນີ້ມາແບບຊິວໆນະ? ກິນໄໝ ກິນໄໝ ເຂົ້າເລີຍ.
ກິນ
ງ່າຍໆເລີຍ ເອົາໄໝ?
ຂອງອີສານບ້ານເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະດວກສະບາຍເນາະຢູ່ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ສະດວກສະບາຍ.
ເອົາກັນແບບງ່າຍໆເລີຍເດ້.
ແມ່ນ ນາງເຂົ້າກໍ
ຂອງໄດ້ ຂໍອະນຸຍາດວາງໃຫ້ຊິໄດ້ເດີແມ່ໃຫຍ່ເດີ.
ຈ້າ ຕາມສະບາຍ.
ໂອ້ ເຫັນແລ້ວບາດ.
ເອົາເລີຍ ມາ ຍາກເລີຍ ຂ້ຽວເອົາ ຈ້ຳ ຈ້ຳ ຈ້ຳ.
ກິນເຂົ້າບ້ານເຮົາ.
ກິນແລ້ວເອົາມາແປະໄວ້ນີ້ເດີ ໄມ້ເດີ ຈັກໄມ້ເອົາມາໄວ້ນີ້ ໄມ້ເຮົານະທີ່ເຮົາກິນໄດ້.
ເອົາຫໍ່ໃຫຍ່ແທ້ຫວາ?
ຫໍ່ລະ ຫໍ່ 10 ບາດເດ້ ແລ້ວກໍພະຍາວຍັງເອົາເນາະ.
ເອີ້ນເຂົາເຈົ້າແມ່.
ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງມາ ຂໍຂ້າມກັນ.
ເອົາໝູແລ້ວຫວາ? ເອົາແລ້ວ.
ກິນເຂົ້າເນື້ອຫຍັງ ເນື້ອຫຍັງກໍບອກເຂົາເຈົ້າ.
ໝູ ໝູນີ້
ກິນແບບງ່າຍ
ໆ ນີ້ເດ້.
20 ບາດ ເອົາເລີຍ ເອົາຕອກໄວ້ພີ່.
ພໍແລ້ວ ເສຍແນວລ້ຽງເດີມື້ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເສຍແນວເພິ່ນມາ ເພິ່ນມາເຮັດຂອງເຮັດຄລິບນຳ ເພິ່ນກໍເລີຍລ້ຽງເຂົ້າລ້ຽງນ້ຳນະ. ດຽວມື້ໜ້າຊິລ້ຽງເພິ່ນຄືນ.
ເອົາມາ ມາ ເອີ ຄັກບໍ່? ແບບນີ້ຄັກບໍ່? ກິນແບບງ່າຍໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ເວລາແຕ່ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ປົກກະຕິຄົນບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ມັນຊິວເດ້ ມັນງ່າຍ. ແຈ່ວເຂົາເຈົ້າຄັກຢູ່ເດ້. ເຂົ້າມາໃກ້ເນາະ.
ວ້າຍ ມາເຮັດຫຍັງ?
ເຄີຍມາຢູ່ບໍ່ແຖວນີ້?
ເຄີຍ.
ເຄີຍມາກິນແບບນີ້ບໍ່ລະ?
ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ ແຕ່ວ່າແຕ່ກີ້ຂ້ອຍເຄີຍລາກຂອງ ລາກຂອງ ແລ້ວກໍເອົາໄມ້ໄປສົ່ງຢູ່.
ໄກບໍ່ຈາກບ່ອນເຮັດວຽກ?
ກໍໄກເຕີບແຕ່ນີ້.
ທາງນີ້ໄປນະ.
ໄປສົ່ງຫັ້ນ ໄປສົ່ງຢູ່ຮອເດີ ລົດເຂົາມາຮັບ ໜັກຢູ່ ໄດ້ວັນລະ 500.
ຕະກີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າດຽວນີ້?
ຜ່ານມາ 2-3 ເດືອນແລ້ວ ທີ່ເຮັດງານຢູ່ມາລາເດ້.
ມາລາ ບ້ານລາວເຫຼືອງ ມາລາວເຫຼືອງ.
สบายเนาะ ตลาดคนหลายเนาะ เป็นตลาดดอกไม้พร้อมเนาะ
แม่น
เขาเอิ้นชื่อตลาดหยัง
สิเข้าไปในนั่นบ่
บ่ นี่นะ เดี๋ยวเขาอยู่นี่นะ
อันนี้เป็นตลาดหยังวะ ตลาดหยังวะ ตลาดขายของ เข้าไปมันสิเป็นตลาดดาวเรืองแม่นบ่ เข้าไปมันสิเป็นตลาดดาวเรือง
อ๋อ ผักผลไม้
อ๋อ
ข้างในเนี่ย นี่มัน
นี่นะ เป็นตลาดเนาะ คนแบบย่างกันหลายนะตลาดนี่ มาซื้อแบบข้าวของเนาะ ร้านค้าก็หลายเนาะ แล้วเฮาแบบสามารถนั่งกินได้เลย
แม่น
สามารถยืนกินแบบนี้ได้ แบบเป็นธรรมชาติดีนะ
แม่น แม่นบ่ ยืนกินมันแม่นบ่นะ
ง่ายๆ
เป็นธรรมชาติ
นี่นะ
โอ้ย อินดี้เนาะ ว่าอินดี้เนาะ
แม่น ว่าอินดี้
เขาเจ้าเอิ้นว่าผู้บ่าวอินดี้ เนาะ เอาบ่ เขาเอาบ่ พอยัง พอยัง
โอ้ย
พอยัง พอแล้วบ่
โอ้ย
ไม่ บอกว่าเขาอีกเหรอ
โตแล้วพอแล้วบ่นะ เออ เอาโลด
เอาสักสามห่อเนาะ สี่ห่อนี่เนาะ
แม่นแม่น
เอา เอาไป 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 แบ่งกัน เออ แบ่งกัน เอา เดี๋ยวมันจะเบิด คักคักคัก แจ่วก็ถือว่าแซ่บอยู่เนาะ เอาผ่าน
เลิกกระท่อมโลกเรา
ไป
เลิกอยู่ไหนเหมือนกัน
เลิกกันเลิก เลิก
เลิกมันนี่คนเดียวบ่
แล้ว กินยา
คนมันตายเลิก
เอาไม่ต้องมา ง่ายๆ อ่ะ เอาเลย หยิบมาเลย
ตามไป
เอานะ เอาเลย เอานะ เอาเลย
ว่ายินดี
หักละ หักละ
พี่เห็น FC ฝากผมแล้ว เราบ่รอได้บ่ อยู่ในคลองน่ะนะ เก่งเด้แบบบึ้นบึ้นตีมวยว่ามันเก่ง
เอาแต่ว่าเอาไปซื้อหรอก
นี่เห็ดคลิปสิเด้
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ กินข้าว มื้อหน้าเลี้ยงนะเลี้ยง มื้อหน้าเลี้ยงมันเลี้ยง บ่าวแนวเราเลี้ยง เดี๋ยวมื้อหน้าเลี้ยงบ่าวแนว ใจหลายเด้อ เราไปเห็น
เอาเด้อ บ่พอก็เอา
พอแล้ว
ฮะ ไป
เกรงใจ
เกรงใจได้ เดี๋ยวก็เห็นกันตลอด
คำข้าวอีสานบ้านเฮา
เออ กินกันแบบบ้านๆ ก็ยังว่ามันอยู่ข้างทางได้นี่ ข้างทางสิเลย
แซ่บคักแซ่บแน่อี ร้านยัง
อันนี้มันอยู่ข้างทางเลยพี่น้อง
แซ่บๆ พี่น้อง
บรรยากาศนะ กินกันแบบนี้เลยนะ
แซ่บจนยำลิ้นตัวเองพี่น้องเอ้ย เลือดออกแล้ว
เลือดออกแล้วบ่ พอแล้วบ่ พอกันแล้วบ่ พอแล้วกัน จะนี่แหล้ว เอาทุกคน กะประมาณนี้แหละบรรยากาศนะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่าวว่าเนาะ เข้าท่าบ่ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เข้าท่าอยู่เนาะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะทุกคน อยู่ข้างทางจังซี่เลย อยู่ลาวเฮาก็บ่ค่อยได้กินแบบนี้หรอกเนาะ เพราะว่ายืนกินจังซี่มันหายากนะทุกคนนะ เอาทุกคน คลิปนี้ EP นี้เฮาก็จบเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีครับผมพี่น้อง